ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ โอะ อะไรเนี่ย นี่คือ พระสงฆ์ เซนครับผมเป็นนักบวชอีก6นาทีผมมา late เมื่อกี้อัปเดตตอน3 ทุ่มนะฮะ มีเจ้าแพนด้า แล้วก็โอ้ ตัวนี้ซื้อตรงไหน เก็บมาจากไหนตรงนี้ ตัวนี้ ต้องทำอันนี้เหรอ ต้องใช้40เซน stage 1คือต้องรออีเวนต์ อันนี้คือ trade มีอะไรบ้าง มี Zen seed pack Zen seed pack ก็เป็นแพ็คใหม่ โอ้ maple apple เฮ้ยอันนี้สวย Zen egg Kitsune ครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกับปะ โอ้โหทำไมมันน้อยอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ปกติเป็น 0.5 ใช่ไหม 0.08 โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้ล็อกอยู่ ต้องทำยังไงอันนี้ ต้องปลูกสวนฮะ ปลูกสวนเพื่อขยาย ปลดล็อกร้าน อ๋อ โอเค ต้องปลูกตรงนี้ ปลูกสวนให้เป็น ระดับต่างๆนะฮะ stage 0 stage 1 stage 2โอ้ Kitsune 0.08% My God ส่วนอันนี้800,000 ล้านของเรายังอยู่ มีอะไรมาเพิ่มไหม ผมเปิดฟาร์มเอาไว้นะเมื่อกี้ ตอนอัปเดตเมื่อกี้เปิดทิ้งเอาไว้ น่าจะมี mutate ใหม่ใช่ไหม mutate เริ่มเยอะนะฮะ เยอะมากๆ หมดยุคไดโนเสาร์ไปแล้วนะฮะ ไปเรียบร้อยไดโนเสาร์ ตรงนี้ยังอยู่ โอเค trade ชี่ ใช้ชี่เหรอ ต้องใช้ต้นจากอันนี้ใช่ไหม เป็นพืชเฉพาะฮะในอีเวนต์นี้ ต้องปลูกต้นพวกนี้เท่านั้น ต้นจากร้านตรงนี้นี่แหละ นี่ใน Zen seed นี่แหละ ซื้อใบละ149ไม่มีขายเป็นแพ็คนะ หรือว่ามีตรงนี้ มีไหมอ๋อไดโนเสาร์ยังอยู่ แต่ว่า Kitsune ตรงนี้ไม่มี <laughs> Kitsune 149 Robux 150 Robux ต่อ1ใบ ผมอยากได้มากเลย Kitsune สัก24ใบแล้วกัน เปิดทีละ6ใบ4รอบ อย่างน้อยๆกับปะ เจ้ากับปะกี่เปอร์เซ็นต์นะกับปะ 3% นะครับ 3.5% กับปะ แต่ว่า 3% ก็ออกยากนะ ตั้งแต่ไดโนเสาร์แล้วอะ 3% คือกว่าจะเปิดได้ เอ๊ะ เราได้หรือยัง 3% ยังนี่ <laughs> ใช่ไหม เราได้เจ้าสปินโนไป แต่ตัวรองจากสปินโนยังไม่ได้เลยนี่ ตอนนี้มี T-Rex นะฮะ ที่อยู่ที่สวนสปินโนแล้วก็เจ้าหมึก ส่วน Kitsune จะทำอะไรได้นะฮะ ก็ต้องเปิดให้ได้ก่อน มันยากมากผมว่า <sighs> หมด แน่ๆ มาแล้วอีเวนต์ อีเวนต์มาพืชยังไม่มีเลยเนี่ย ไม่มีเลยไม่มีเลยต้องปลูกว้าว อู้สวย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  อยู่ในบรรยากาศแบบเซน อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แมวน้ำมาวางก่อนแป๊บหนึ่งฮะเคลียร์สัตว์เลี้ยงก่อน ไดโนเสาร์เพียบ ได้คืนมาอันหนึ่ง ได้คืนมาอีกอันหนึ่ง มาได้เวลา เซนเอก ไม่แน่นะฮะ Kitsune อาจจะออกมาเลยก็ได้ Kitsune โอ้ตรงนี้มีอีกใบหนึ่ง อย่างน้อยๆขอเห็นกระปะก่อนก็ได้ กระปะ 3% มาดูกัน6ใบ ไม่แน่นะฮะ Kitsune อาจจะออกมาเลยก็ได้โอ้ยกระปะโอ้ดวง ตัวลิงกระปะ อ่ะ กระปะมาตัวแรกเลย น้องหมา แล้วก็ลิงอู้ นี่ แปะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดู โอเคครับได้กระปะมา เฮ้ยดวงมาดวงมา Kitsune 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 อาจจะมาก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวอีเวนต์เดี๋ยวค่อยว่ากัน อีเวนต์ต้องแบบต้องปลูกพืชก่อน ผมว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะเป็น mutate ที่เป็นของเซนนะฮะเนี่ยเป็นอันเนี้ยอันเดียวกันเลยแทนคิวเนี่ยน่าจะเป็น mutate อันนี้แหละ เดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น มา อีก6เจ้าไดโน่ลงไปก่อน Kitsune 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 มาไหม Kitsune Kitsune น้องหมาเพียบเลยอันนี้อะไร อันนี้คือแพนด้าเหรอก็ไม่ใช่ raccoon แล้วก็เจ้าลิง โอเคมี rainbow ไหมนะไม่มีใช่ไหม rainbow egg ต้องไป mutate เอา Kitsune Kitsune raccoon กับปลาอีกตัวหนึ่งอู้ Kitsune โอ้ถ้าได้มานะ 0.08% ครับมันยากยากที่สุดเท่าที่มีมา ปกติ 0.5 เดี๋ยวมาดู skill กัน สัตว์เลี้ยงในกลุ่มนี้ เซนอีเวนต์ทำอะไรได้บ้าง Kitsune ตัวลิง raccoon น้องหมา เต็ม โอ้เหลือใบเดียว อ่ะมาดูก่อน อันนี้คือเจ้าลิงใช่ไหมเจ้าลิงทำอะไรได้แป๊บหนึ่งขอแยกก่อนมีหลายตัวแล้วก็ชิบะอันนี้ชิบะแล้วก็อันนี้เป็นนก นิออนซารุอ่ะเต็มแล้ว เก็บอันนี้ก่อนแล้วกันเริ่มจากชิบะอินุนะฮะตัวนี้ เจ้าชิบะนั้น ทุกๆ 1 นาทีนะครับ มีโอกาส 15.08% ที่จะขุด random seed ขึ้นมา มัน skill มันซ้ำกันนี่ หรือว่ามีอยู่แล้วตัวนี้ ชิบะ ขุดเมล็ดขึ้นมาแบบ random นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าเมล็ดที่เป็น limited หรือว่าอีเวนต์เนี่ยได้หรือเปล่านะฮะ น่าจะไม่ได้มั้ง คงเป็นเมล็ดที่อยู่ในร้านค้าตรงนี้ปกติ โอเค โอ้ T-Rex ช็อกครับ กระจายช็อกไปเมื่อกี้ โอ้โห Frozen Clay Celestial ไดโนเสาร์ที่ได้มานี่คือคุ้มค่าจริงๆ อ่ะ จบไปชิบะอินุ เป็นการขุดเมล็ดขึ้นมา ทุกๆ 1 นาที ขุดมาเรื่อยๆ โอ้ก็เร็วอยู่นะ เจ้าลิงนั้นเราต้องมีบ่อน้ำพุร้อนนะครับ อยู่ในสวนของเรา แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะลงไปอาบน้ำเพื่อเป็นการ boost เปอร์เซ็นต์ในการใช้ ability นะครับ ก็คือทำงานได้ดีขึ้นเมื่อมีอ่างน้ำพุร้อนเพื่อให้สัตว์ผ่อนคลาย ต้องมีบ่อน้ำพุด้วยแล้วก็มีลิงด้วย ถึงจะทำงานได้ ต่อไปเจ้านกนะฮะ ทุกๆ 10 นาทีจะทำการนั่งสมาธินะฮะ เป็นเวลา 10 วินาทีทำให้ผลที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ติด mutate ใหม่ มีโอกาส 5% ที่จะติดนะครับ ไม่ใช่ว่าการันตี มีโอกาส 5% ที่จะติดเป็น Tranquil นะฮะ ตามอีเวนต์เลย อ้อธนุกิ เจ้าธนุกิ แล้วก็แน่นอนฮะ เมื่อกี้ กระปะครับ มีตัวไหนที่ยังไม่ได้ธนุกิมีแล้วนิฮอนซารุแล้ว แล้วก็เจ้านกแล้ว ทุกๆ 10 นาทีครึ่งจะวิ่งซุกซนนะครับทำให้เกิด action ต่างๆที่แตกต่างกันในสวน คืออะไรอะ action ที่แตกต่างกัน 10 นาทีครึ่งใกล้หรือยัง อีก 7 นาทีดูกระปะก่อนกระปะ เจ้ากระปะนะครับ ทุกๆ 7 นาที 59 วิ 8 นาทีนะฮะ จะเป็นการพ่นน้ำไปที่ผลในระยะ 25 ช่องนะครับ 25 stud ทำให้เป็น wet ครับ เป็น mutate wet และมีโอกาส 10% ที่จะเปลี่ยนผลที่มี wet อยู่แล้วให้กลายเป็น bloodlet แทน ถ้ามี wet อยู่แล้วที่ผลนั้นก็จะกลายเป็น bloodlet แต่ว่ามีโอกาส 10% นะ ที่จะกลายเป็น bloodlet แต่ว่าพ่นเป็น wet เฉยๆปกติ ก็คือน่าจะการันตี เดี๋ยวเรามาดูเจ้าธนุกิเขาทำอะไร ธนุกิ สวนอย่างรก สวนรกมากๆ อ่ะเปิดมาอันนี้ โอ้ ชิบะ ตัวธนุกิอยู่ไหนไม่รู้ แต่ skill ทำงานแล้ว ได้รับ XP 134 <laughs> คือสุ่มใช่ไหมว่าจะทำอะไร แล้วแต่อารมณ์เขาเลย อ่ะ อีก 6 ใบ ก่อนนอนก่อนนอน ไม่มีเป็นแพ็คนะ เพราะว่าแบบนี้คือได้เงินเยอะกว่าใช่ไหม <laughs> มันต้อง skip ด้วยไง แล้วต้องซื้อทีละใบ ราคาก็แพงกว่า แถมต้อง skip ด้วยเกือบ 200 แน่ ใบหนึ่งอะถ้าจะเปิด 200 Robux Kitsune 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 ชิบะ ชิบะ อ่าฮะธนุกิ ชิบะ แล้วก็ โอเค อ่ะ อุ่นเครื่องประมาณนี้ นี่คืออัปเดตใหม่นะฮะ Zen Garden เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ